สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
การยักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คนร้ายใช้วิธีการแต่งบัญชีตบตาฝ่ายบริหาร กว่า 2 ปี สร้างความเสียหายกว่า 1,400 ล้านบาท ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
เงินกว่า 1,400 ล้านบาท ถูกยักยอกจากกลุ่มคนที่ทำเป็นขบวนการผ่องถ่ายจากบัญชีกลางของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นานกว่า 2 ปี โดยที่ผู้บริหารไม่ระแคะระคาย จนกระทั่งวันที่ 3 ธันวาคม 2557 นายเผ่าพักสิริสุข รักษาการแทนรองอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบัง เห็นความผิดปกติของแคชเชียร์เช็คจำนวน 50 ล้านบาท ที่นายทรงกรดศรีประสงค์ ผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาห้างบิ๊กซีศรีนครินทร์นำมาให้เซ็นสลักหลัง จึงปฏิเสธไป เพราะสั่งจ่ายเข้าบัญชีบุคคล ไม่ใช่บัญชีของสถาบัน คณะผู้บริหารพระจอมเกล้าลาดกระบัง จึงเริ่มตรวจสอบบัญชีธนาคาร และพบว่ามีการปลอมแปลงบัญชีเงินฝากของสถาบันถึง 4 บัญชี จึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2557
เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 55 นะครับทำไมมาเจอตอนปี 57 เนี่ยก็โดยเหตุว่ามีการ ทำตรวจสอบบัญชีอะไรแล้วก็เพราะว่าเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็มีความถูกต้อง นะฮะแต่ว่าที่มาพบนี่ก็ด้วยเหตุที่ตะกี้เล่าให้ฟังว่าอาจารย์เผ่าพักพบ ความผิดปกติเมื่อตอนต้นเดือนธันวาคม 2557 เนี่ยนะครับ วันที่ 16 ธันวาเราก็ไปแจ้งความกองปราบ แล้วก็ รายงานให้สภาสถาบันทราบในวันรุ่งขึ้นนะฮะซึ่งถ้าไม่พบก็คงจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะฮะ จากนั้นก็ พนักงานสอบสวนก็เรียก ผู้เกี่ยวข้องนะฮะเจ้าหน้าที่รวมทั้งคนที่ต้องสงสัยเนี่ยไปให้ปากคำแล้วก็เริ่มต้นก็วันที่ 22 ธันวาเราก็ได้พบว่ามีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยไป หลายรายแล้วก็หลังจากนั้นก็มีมาเป็นตามลำดับ
การบริหารเงินของพระจอมเกล้าลาดกระบัง มอบให้นางสาวอัมพรน้อยสำริดผู้อำนวยการฝ่ายการคลังตัดสินใจ ที่จะนำเงินฝากไปหาแหล่งที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า โดยล่าสุดนางสาวอัมพรได้ขอนำเงิน 80 ล้านบาทไปซื้อแคชเชียร์เช็คธนาคารกรุงศรีอยุธยา โดยอ้างว่าได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า ซึ่งเป็นการกระทำที่รับรู้กันระหว่างนางสาวอัมพรกับนายทรงกรดในการตกแต่งบัญชีให้ดูเหมือนว่าเงินทั้งหมดยังคงอยู่
ผมเองซึ่งเป็นอธิการบดีก็มีหน้าที่ต้องตรวจในเรื่องของคำอนุมัติ ว่าเขาขออนุมัติเนี่ยเราจะให้ไม่ให้ ถ้าให้ก็อนุมัติไป ซึ่งอันนี้ก็ เป็นปกติมาตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การตรวจเนี่ยจะต้องตรวจจาก ฝ่ายตรวจสอบภายใน แล้วก็ฝ่ายตรวจสอบภายนอก ซึ่งมีทางสตง.มาช่วยนะครับ ที่ผมดูเอกสารที่ผมเซ็นเนี่ยไม่หาย ที่เอกสารที่ผมดูอยู่นะ ไปขอดูจากสถาบันก็คือมีการเซ็นเบิก แล้วก็นำเข้าบัญชีถูกต้องครับ
ก่อนจะจบงานเนี่ยต้อง analyze หน้างบ analyze หรือวิเคราะห์หน้างบ ถ้าผู้สอบเห็นว่ามีเงินคงค้างอยู่ในบัญชี 1,600 ล้าน ผู้สอบจะต้องไปดูดอกเบี้ย ว่ามีบันทึกดอกเบี้ยไหม ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ แล้วก็ต้องลองคำนวณย้อนกลับมาว่าดอกเบี้ยกับเงินต้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่ อย่างเช่น เงินมีพันล้าน ดอกเบี้ยฝากประจำช่วงนี้ 2% ก็ควรจะต้องได้สัก 20 ล้านนะครับแต่ปรากฏว่า 1,000 ล้านเนี้ยมีดอกเบี้ยออกมาทั้งหมด 300,000 บาท เท่านี้ผู้สอบก็จะเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มันหายไปไหน ยิ่งทาง ผู้บริหารเนี่ย มีแนวความคิดว่าให้โยกเงินไปฝากในแบงค์ที่ให้ดอกเบี้ยเยอะ ผู้บริหารเนี่ยมีหน้าที่ต้องคอยดูงบด้วยว่าเราได้ดอกผลกลับมาจริงหรือเปล่า
หลังรวบรวมหลักฐาน 7 วัน ตำรวจกองปราบปรามอนุมัติหมายจับนายทรงกรดและนางสาวอัมพร ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ ปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมรวมเป็น 10 ราย ขณะนี้จับกุมได้แล้ว 7 ราย ยังเหลือผู้ต้องหาที่หลบหนีอีก 3 ราย คือนายกิติศักดิ์มัทุจัด นายสมพงษ์สหพรอุดมการ และนายธวัชชัยยิ้มเจริญนอกจากนี้ยังออกหมายเรียกผู้ที่มีชื่อรับโอนเงินจากนายกิติศักดิ์อีก 26 คน
การที่พบพิรุธเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดจากการเงิน 80 ล้านที่เป็นต้นเหตุเนี่ยนะครับ ทำให้ทางท่านรักษาการอธิการบดีเนี่ยเกิดความสงสัย แล้วก็นำข้อมูลมาปรึกษาทางผมเนี่ยเป็นคนรับเรื่องจนกระทั่งมั่นใจว่านายทรงกฎแล้วก็นางสาวอมพรเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเบื้องต้นนะครับส่วนเส้นทางการเงินเมื่อเป็นคดีแล้วเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือไปยังปปง.นะครับทำการตรวจสอบ นะครับในยอดเงินของทุกบัญชีว่าณวันเวลานั้นเนี่ย เรามีระยะเวลาการถอนหมดนะครับมีหมดเลยว่าถอนวันไหนเวลาไหนนะครับมีหมดเรียบร้อยเนี่ยฮะตามที่เอกสารเพื่อให้ทางปปง.ช่วยดำเนินการเช็คที่ว่ายอดเงินจำนวนนี้ไปลงที่บัญชีใดคนใด 5 คนก็คือเป็นเจ้าของบัญชีนะฮะ4-5 คนที่ว่าเนี่ยนะครับ3 4 5 คนที่ว่าเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีที่รับเงินไป
ความเชื่อมโยงขบวนการยักยอกเงินของพระจอมเกล้าลาดกระบัง เลขาธิการปปง.พบเครือข่ายที่มีทั้งบุคคลและนิติบุคคล รวมถึงดารานักแสดงชื่อดังบอยปกรณ์ ฉัตรบริลักษ์ที่รับซื้อรถซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินีและพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่มีชื่อเป็นหุ้นส่วนอยู่ในบริษัท KPP Production จำกัดของนายกิติศักดิ์ปปง.จึงอายัดทรัพย์สิน 178 รายการ มีทั้งบัญชีเงินฝาก ที่ดิน สลากออมสิน และรถยนต์ มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบความเสียหายแล้วยังมีมูลค่าที่ต่ำ ซึ่งปปง.กำลังติดตามยึดทรัพย์สินส่วนที่เหลือ
ส่วนใหญ่แล้วนายกิติศักดิ์เนี่ยจะรับตรง จากสจล.บางทีก็รับจากอัมพรพอมาเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ยก็ยกอย่างพอรับปุ๊บเขาก็เงินไปซื้อรถซื้อรถเสร็จก็เอามาขายต่อให้ประกรณ์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไปซื้อที่ดินซื้อบ้านซึ่งพวกเนี้ยเรายึดอายัดไปหมดละส่วนคนนี้ก็เหมือนกันฮะคนนี้ก็มาโยงนะครับซื้อบ้านอะไรก็รับตรง นะครับรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็จะเป็นโยงสิ่งที่ปปง.เราดำเนินการก็คือเรื่องของความเกี่ยวข้องสัมพันธ์อย่างเช่นคนนี้มีการทำธุรกรรมนายจิวัฒน์เนี่ยทำธุรกรรมกับกิติศักดิ์เนี่ยผ่านบัญชีเนี้ยอันเนี้ย6 ครั้งคูณศักดิ์นะครับทำไม่กี่ครั้งก็มูลค่า94 ล้านนะครับอัมพรเนี่ยเราดูถึงเป็นคนทำผิดเนี่ยมูลค่าเขา53แต่ต้องเข้าใจว่ามูลค่า53 ล้านเนี่ยเป็นมูลค่าที่ผ่านอัมพรแต่ว่ามูลค่าจริงๆที่ไม่ได้ผ่านอัมพรมันโยงตรงมาที่กิติศักดิ์มันโยงตรงมาที่ตรงนี้ตรงนี้เพิ่มแล้วมีเพิ่มขึ้นมาซึ่งเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติม นะครับอย่างเช่นตัวบุคคลที่ถูกจับภายหลังนายพาดาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนอีกหลายคนแต่ว่าเส้นทางการเงินก็ดีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ปปง.นะพบได้
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่ามีทั้งคนในองค์กรและบุคคลภายนอกร่วมรู้เห็น แม้ขณะนี้จะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้เกือบทั้งหมด แต่สภาสถาบันก็ยังไม่วางใจ โดยออกมาตรการคุมเข้มการเบิกจ่ายเงิน ที่ต้องมีผู้บริหารทุกฝ่ายเซ็นรับทราบ ไม่ใช่2 ใน 3 เหมือนที่ผ่านมา หลังเกิดเรื่องรักษาการอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบัง เตรียมปิดช่องโหว่การเบิกจ่ายเงินของสถาบัน โดยเพิ่มจำนวนผู้เซ็นอนุมัติ มีอธิการบดี รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร หัวหน้าฝ่ายการคลัง และเจ้าหน้าที่การคลังรวมเป็น 4 คน
ในส่วนของการ ป้องกันให้เกิดนะฮะก็คือกระชับกำชับให้ไอการ ตรวจสอบหลักฐานหรือว่าการเบิกเงินจ่ายเงินหรือการลงบัญชีนะครับของเวลาไปติดต่อธนาคารแล้วเนี่ยต้องให้ทำโดยมี ทั้งฝ่ายบริหารก็คือรองที่กำกับดูแลการคลัง แล้วก็ผอ.ส่วนการคลังเนี่ยจะต้องไปอัปเดตบุ๊กด้วยกันทุกสัปดาห์นะครับ มีการลงบัญชีอะไรที่ เข้มงวดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ดำเนินการไปทันทีทันใดนะครับ แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ บัญชีต่างๆนะครับ แล้วรวมทั้งการ ตรวจสอบบัญชีเงินออมของสถาบันย้อนหลังไปจนถึง ปี 51 นะครับ
ผู้ตรวจบัญชีอิสระชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติของการดูแลเงินฝากจำนวนมาก ที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง ให้สิทธิผู้อำนวยการฝ่ายการคลังเป็นคนตัดสินใจ ที่จะนำเงินฝากไปหาแหล่งที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหา เพื่อลดความเสี่ยงการคอร์รัปชันภายในองค์กร
พนักงานเรื่องของการเงินเนี่ยเขาจะไม่ให้คนหนึ่งนั่งทำคนเดียวตลอดจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะมีให้บังคับลีฟ บังคับลีฟก็คือ ไม่ให้ทำงานติดต่อกัน365วันโดยที่ไม่หยุดต้องมีหยุดไปแป๊บหนึ่งบ้างนะก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ เรื่องของเช็คเนี่ยตามระเบียบเนี่ยโดยทั่วไปต้องมีการ ประทับ Account Payee Only กับขีดคร่อมหรือผู้ถือโดยไม่ควรให้สลักหลังมันต้องอาศัยหลายๆคนช่วยกันในทางตรวจสอบเขาเรียก การแบ่งแยกหน้าที่คือคนหนึ่งทำเช็คอีกคนหนึ่งมาเซ็นอนุมัติ ก็คือจะไม่ให้คนหนึ่งทำคนหนึ่งเซ็นคนหนึ่งรับรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนจบจ่ายเงินออก
คนที่กระทำความผิดเนี่ยเพราะว่าเกิดความโลภเพราะอยู่ใกล้กับกองเงิน ก็เลยเห็นเงินเนี่ยก็เลยเกิดความโลภคล้ายๆกับเครดิตยูเนียน
คล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่า ลักษณะการกระทำความผิดแตกต่างกัน นะผมว่ามันก็อาจจะเกิดจากความโลภหรืออาจจะเกิดจากความคิดที่ว่าเอาออกไปแล้วเนี่ยสามารถจะเอาเงินกลับมาใส่ระบบได้
การมอบอำนาจให้คนหนึ่งคนอยู่กับเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเท่ากับเปิดช่องให้มีการทุจริต คดีลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ เวลานี้ผู้บริหารสหกรณ์ถูกดำเนินคดี ทรัพย์สินที่ยักยอกไป กำลังถูกปปง.ติดตามกลับคืนมา คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และผ่านทาง YouTube พร้อมแสดงความคิดเห็น ติชมรายการและนำเสนอประเด็นได้ผ่านทาง Facebook Nation X Files